คือเปลี่ยนกัน ใน การนำ มันต้องมีสองภาษา เราก็ ภาษาภาคกลาง และภาษา ล้านนา คือกำสวดสำเนียง นั้นให้มันได้ทั้งสองอย่างคือว่า ล้านนา กับภาคกลางของเรา ปฏิสัมภิทาเนี่ย ให้ได้แตกฉาน ทุกภาษา การทำวัดธรรมา ขอให้จะได้ขาด พยายามความงามแห่ง วัดวาอารามนะคืออยู่ที่ ธรรมวัดสวดมนต์ และเป็นการ ยัง เทพเจ้าทั้งหลายที่รักษา วัดวาอารามก็จะมีความ โสมนัส ยินดีกับพวกภิกษุสามเณรของเรา ที่ทำวัดสวดมนต์ ทุกค่ำทุกเช้า เพราะ สาธยายคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่พระพุทธองค์ได้หามาด้วยลำบาก สี่อสงไขย100,000 มากับ ที่ ได้รับพยากรณ์ แต่เมื่อยังไม่ได้ รับพยากรณ์ก็7 อสงไขยครับ9 อสงไขย มาบวกกันเข้า ก็หลายอสงไขย เพราะฉะนั้นพระพุทธองค์ สร้างความดีมา เรายังไม่จืดจาง เราบวชอย่างทุ่มเทจิตใจให้แก่พระพุทธศาสนา ขอ อนุโมทนา กับลูกพระทั้งหลาย ที่ได้ ทำวัดสวดมนต์ทุกวัน มีกิจวัตร อันประจำชีวิตและจะได้เจริญ วุฒิ วิรุณหิง ปัปโปตุนะ จะเจริญและงอกงามและจะถึงซึ่งบรรลุเป้าหมาย คือมรรคผลนิพพาน การ ทำวัดสวดมนต์ ก็ให้ จิตใจของเราอยู่กับคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ พยายามต้นจิตอยู่ใน คำพูดหรือคำสวดของเราอยู่ในใจ เวลาเมื่อสวด พยายามทำจิตให้ฟังตัวเอง ฟังหัวหน้าประธาน ฟังตัวเอง ว่าตัวเองรู้จากคำ ถึงว่าคำคำนั้นเราจะไม่มีรวม เหมือนยาที่รวมสมุนไพร คำคำหนึ่งเป็นคำหา เป็นคุณค่าอัน อยู่ในศัพท์นั้น อย่างสันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก ก็มีความหมาย ถึงแม้ว่าเราจะไม่ แปลไม่ได้ แต่เราได้คำบาลี เหมือนกับ ได้มากัน เหมือนกินยา ก้อนหนึ่ง ยานั้น มันจะมีสมุนไพรหลายอย่างแต่เราไม่รู้จักในสมุนไพรที่ ประกอบเป็นตัวยาขึ้นมา เป็นก้อนขึ้นมา แล้วเรากินเข้าไปก็ยานั้นก็มีอานุภาพ ทำให้หายโรค หาย ซึ่งเราไม่รู้ว่า ยานั้นเป็นต้นว่า หายอันนั้นแค่นี้ก็พอแล้ว แต่มันสมุนไพรอันนั้นจะประกอบด้วยอันใดนั้น เราก็ไม่ได้พูด เราก็ไม่รู้ แล้วกินยาก้อนนั้นเข้าไป อานุภาพแห่งยานั้นก็จะกำจัดสิ่งโรคทั้งหลาย ฉันได้ คำบาลีทุกคำ เมื่อเราได้แล้วถึงแม้ว่าเราแปลไม่ได้ แล้วก็เราได้คำปาก ด้วยความเคารพมันก็มีอานุภาพ เหมือนกินยาก้อนหนึ่งซึ่งเราไม่รู้ว่ายานั้นประกอบด้วยอันใด คำคำหนึ่งซึ่งเป็นคำแปลนั้นเราไม่ได้บอกว่า เราจำคำแปลไม่ได้ ได้แต่บาลี อันนั้นก็รวบรวมซึ่งสมุนไพรไว้ รวบรวมซึ่งอานุภาพไว้แล้ว ดังนี้เป็นต้น ในการคำคำหนึ่งที่เรา ได้นั้น จะไปว่า มีแต่ได้บาลีอย่างเดียว เราต้องคิดอย่างนี้ วันนี้ก็เป็นวันพระ แต่วันนี้นะ อาจารย์ก็ จะได้ไปตอบความกตัญญู ต่อญาติโยมที่มีพุทธศาสนา และ สำหรับส่วนตัว คือความกตัญญูเนี่ยเป็นมงคลอันหนึ่งเรียกว่า มีหัวข้อที่17เรียกว่ากตัญญูตา รู้จัก บุญคุณ รู้จักคุณรู้จักบุญ กตัญญูเนี่ยเป็นคุณธรรมอันประเสริฐ เราและท่านทั้งหลายจะไป ลืมคุณธรรมอันนี้ ใครทำบุญคุณให้เรา จะเป็นฆราวาสหรือว่าเป็นพ่อเป็นแม่เป็น ญาติหรือเป็นคนที่ไม่ใช่ญาติ ถ้ามีบุญคุณต่อเรา เราจะเป็นเนรคุณ เราพยายาม สนองตามโอกาส ความรู้จักบุญคุณรู้จักคุณ พระพุทธเจ้าให้ เป็นคุณธรรมเป็นมงคลคนใดมีความกตัญญู คนนั้นที่ว่าสร้างความเป็นมงคลให้แก่ตัวเราเอง ความ กตัญญูรู้จักคุณ รู้จักคุณของบุญนั้น รู้จักคุณของที่มีคุณนั้น รู้จักคุณของคน เนี่ยกตัญญู รู้จักคุณของบุญนั้น เนี่ย ร่างกายของท่าน อวัยวะของท่านเกิดมาเนี่ย เพราะบุญ เราต้องจะไปให้ร่างกายของเราเสียเวลาเปล่าๆจะไปนอนรับเปล่าๆอันนี้ไม่ธรรมะสวดมนต์อะไร นี่เลยเนรคุณละ เนรคุณของบุญ เรามาทำ วัดสวดมนต์นี้ เรามาทำบุญต่างๆการรักษาศีลภาวนา เราเกิดมานี้นึกว่าบุญของเรา อยู่ด้วยบุญของเราแท้ๆทุกคนมีบุญ แล้วก็มันไม่ทำอะไร ไม่ปฏิบัติ ได้ชื่อว่าเนรคุณ เนรคุณบุญ เพราะบุญเนี่ยมีตาดีมีหูดีมี อวัยวะดีเนี่ยแต่มีร่างกายปล่อยให้มัน ไร้สาระ ไม่ทำอะไร เป็นโมฆะปุริสะไป คนเป่าคนได้ เราต้องทำ บ่ว่าหนุ่มบ่ว่าแก่ เราถึงจะมีอายุเพียงอย่างใดก็ตาม เราอยู่มาด้วยบุญ เราทำเพื่อบุญ ตอบแทนบุญคุณของบุญ เนี่ยรู้จักคุณของบุญนี่กตัญญูอันหนึ่ง กตัญญูต่อ สิ่งที่มีคุณ เราต้องรู้ว่า อันใดมีคุณแก่เราทั้งนั้น ดินมีคุณกับเรา ไฟมีคุณกับเรา น้ำมีคุณกับเรา ลมมีคุณกับเรา ถ้าไม่มีดิน เราถล่ม แผ่นดินไหว เราอยู่ทุกวันนี้เพราะแผ่นดิน สิ่งที่ มีคุณกับเรา สิ่งที่มีคุณกับเรา ไฟ ถ้ามันมีไฟแล้วจะรู้สึกเป็นยังไง แต่ลมมันไฟมาได้ ลมมีคุณแก่เราไม่ลมหายใจเข้าใช่ เรารู้จะอาศัยลม ถ้ามันมีลมแล้ว ลมหายใจเข้าหายใจออกลมทั้งภายนอกเนี่ยถ้าอยู่บ่มีอากาศบ่มีเรา จะรู้สึกเป็นยังไงลำบาก เรามีอากาศมีลมดีมีอันนี้ สิ่งที่มี เป็นคุณ น้ำถ้าเราไม่ได้กินน้ำ มันจะเป็นยังไงสัตว์ทั้งหลายจะอยู่บ่ได้ ดินน้ำไฟลมในสิ่งที่มีคุณ อันไหนก็ดีที่ไม่เป็นคุณนั้น มีเป็นธรรมะ มีพระเถระองค์หนึ่ง อาจารย์รู้สึกซาบซึ้งในคุณธรรมอันประเสริฐของท่าน ท่านไปบิณฑบาตเขาเอา มะพร้าวเนี่ย ต้นมะพร้าวเนี่ยมาเป็นขัว ท่านมาได้ ย่ำไปเลย มาครับ มานึกถึงต้นมะพร้าวเนี่ยเป็นละอ่อนได้กินขนม น้องขนาดนี้ จะไปย่ำบอกต้นมะพร้าว มาได้ มาเยอะมาย่ำ ในความกตัญญู สูงมาก นี่นะรู้จัก คุณของสิ่งที่ มีคุณ รู้จักคุณของบุญรู้จักคุณของคุณเนี่ย รู้จักคุณของคุณ และรู้จักคุณของคน ของคนนะ เขาให้ ข้าวเฮาก้อนหนึ่งเกลือเม็ดหนึ่ง เข็มเล่มหนึ่ง อันใดก็ดีคนที่มีบุญคุณต่ออาจารย์ ลูกศิษย์ลูกหานึกถึงคุณเขา นึกถึงคุณ ของพ่อของแม่ ลูก เขาทำดีให้เรา เราจะจำไว้จนตาย เราจะไปนี่นะคุณ เมื่อเราโอกาส เราก็ตอบแทน ถ้าหากว่าเราไม่มีโอกาสก็ไว้ก่อน พยายาม แม้แต่ พระอริยะเจ้าก็ยัง มาลืมนะคุณ ก็ยังปฏิบัติธรรมคือกตัญญู พระสารีบุตรได้ไปบิณฑบาต ราธาพราหมณ์ใส่ ช้อนหนึ่ง โอ้ ราธาพราหมณ์อยากจะบวชมันมีไพ่บวชในพระเชตวันนั้น เขี่ยไปเขี่ยมาคนเฒ่า มันมีไพ่รู้จักคุณ เพราะฉะนั้นนะเราทุกวันเนี่ย เขามามีคุณเขามาได้ทำคุณให้แก่เขา เขาจะมาบอกพอหน้าเราเลย เรามามีคุณ แต่ว่าผู้มีธรรมะนั้นต้องทำเถอะ ไม่มีคุณก็มีบุญ เราตั้งใจไว้สองอย่าง ทำไปทำพุทธเลย เราไม่อยากคำนึงเขาจะแต่ตอบแทนหรือไม่ตอบแทน ไม่ก็ไม่คำนึงแต่ว่าเป็นบุญของเรา เราบางครั้ง เรา ไม่มี เรานึกถึงว่า ยังมีงานอะไร โอ้ย กูนึกจะไปเอาเงินเอาทองที่ไหน มาทำ เราก็นึกถึงบุญของเรา ว่าเราได้ เพื่อนภิกษุสามเณร ญาติโยม ที่มีคุณของเราที่แล้วมา เราก็ไม่เนรคุณ เรานึกถึงบุญคุณอันนี้ มันก็ อาศัยอำนาจ แห่งบุญเนี่ย การเลี้ยงลูกศิษย์ลูกหาอะไรต่างๆที่เขาเนี่ย อันนี้ด้วยอาศัยแห่งบุญที่เราทำมา ครั้งหนึ่งเมื่อประเทศอยู่ประเทศพม่ามีพระเถระองค์หนึ่ง โอ้เพิ่น เพราะว่าอาจารย์บิณฑบาตมาเพิ่นมายืน ว่าขอข้าวบาตรขอทั้งหมดเลย ขอใช่ไหม อาจารย์ให้เลย แล้วก็มานึกถึงบุญ โอ้ ที่เลี้ยงลูกศิษย์ลูกหา ที่ มี บางก้นบางอยากอะไรอย่าง อาศัย อำนาจแห่งบุญ อาจารย์นึกถึงขอลูกศิษย์ลูกหาเรามาให้กันให้อยาก ให้กินสบายอยู่ ให้อยู่สบายอาศัยบุญ เพราะฉะนั้น การที่เราทำไปนะใครท่านจะตอบแทนเราไม่ตอบแทนเราไม่คำนึง มีโอกาสหรือว่าเรามีให้ เลย อันนี้ ความกตัญญูอัน อยู่ใน มังคลมงคลอยู่ข้อที่18กตัญญูกตเวตานั่นนะ ซึ่งเราทั้งหลาย จง ความกตัญญูนี้ขอให้อยู่ในสติอยู่ในขันธสันดาน และให้ปฏิบัติไป ก็จะถึงที่สุดแห่งทุกข์คือมรรคผลนิพพาน บัดนี้เราก็จะกราบสติปัฏฐาน และ เดินจงกรมและนั่งสมาธิต่อไปณบัดนี้